สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณ Kru INK อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาศิลปะนั่นเองอ่าโดยในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนเรื่องสีในธรรมชาตินั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลย นักเรียนทราบไหมคะว่าสีในธรรมชาติเนี่ยมีสีอะไรบ้างอ่าสีชมพู สีฟ้าใช่ไหมคะอ่าเรามาดูความหมายกันเลยดีกว่าค่ะว่าสีเนี่ยหมายถึงอะไร สีนะคะก็หมายถึงสิ่งที่ปรากฏอยู่ทั่วไปรอบๆตัวของเรานั่นเองอ่าก็คือเป็นสีที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ สีเนี่ยทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีความรู้สึกที่แตกต่างกันอ่ะโดยสีนะคะก็จะมีในลักษณะนี้ อย่างแรกก็คือสีแดง สอง สีฟ้า สาม สีเขียว สี่ สีเหลืองอ่าอย่างเช่นสีของปลาเห็นไหมคะ ปลาเขาก็มีสีเหลืองอ่าห้า สีชมพู หก สีม่วง เจ็ด สีส้ม แปด สีเทา เก้า สีน้ำตาล และ สิบ สีดำ อ่ะแล้วมีอีกสีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสีขาวนั่นเองอ่ะอ่ะนักเรียนดูสิคะว่าอันนี้คือภาพของดอกไม้อะไรอ่ามันก็คือดอกทานตะวันนั่นเอง ซึ่งดอกทานตะวันนะคะ เขาก็จะมีสีเหลือง สีน้ำตาล บริเวณดอกของเขาเห็นไหมคะอ่าส่วนตรงก้านหรือตรงใบของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะอ่าเป็นสีที่ได้มาจากธรรมชาติเลยค่ะอ่าต่อไปก็ดอกไม้เหมือนกัน แต่เป็นดอกไม้คนละชนิด อันนี้คือดอกกุหลาบนะคะ ซึ่งดอกกุหลาบเนี่ยเขาก็จะมีดอกเป็นสีแดง มีก้านหรือว่าใบไม้เป็นสีเขียวอ่าต่อไปเป็นพระอาทิตย์ พระอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะมีสีส้ม สีเหลือง หรืออาจจะมีสีแดงด้วยได้ค่ะอ่าต่อไปเป็นต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็จะมีสีเขียว ให้ความรู้สึกสบายใจสดชื่นอ่าสีเขียวก็จะมีอีกนะคะ ก็อย่างเช่นอ่าใบไม้ ต้นหญ้าต่างๆนะคะ ที่เป็นพวกพืชอ่าเขาก็จะมีสีเขียวอ่าต่อไปเป็นทะเล ใครเคยไปทะเลบ้างเอ่ยอ่าทะเลเนี่ยบนท้องฟ้าของเขานะคะ ในภาพนี้นะ ท้องฟ้าเขาก็จะเป็นสีน้ำเงินอ่าสีน้ำเงินสว่างแบบนี้เลยอ่าแล้วก็อ่าน้ำทะเล น้ำทะเลเนี่ยก็จะมีสีฟ้า อ่า ต่อไปเป็นทราย พื้นทรายเขาก็จะมีสีน้ำตาลนวลๆนะคะ ออกขาวๆนิดนึง แล้วก็มีอีกสีหนึ่งนะคะ สีขาวก็คือสีของเมฆนั่นเอง อ่า นี่ก็คือลักษณะของสีที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ อ่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ อ่า นักเรียนก็พอจะรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าสีในธรรมชาติเนี่ยมีสีอะไรบ้าง อ่า สีในธรรมชาติก็คือสีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะคะ อย่างเช่นสีของใบไม้ สีของท้องฟ้า สีของน้ำทะเล ล้วนเกิดจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยค่ะ อ่า สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ อ่า สำหรับใบงานนะคะ ให้นักเรียนทำส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ